จุจิ้นควาย กับน้ำจิ้มพริกลาบเหนือครับ แรงนี่ จิ้นควายควายในสดๆใหม่ๆครับ แต่ก็เป็นสูตรของทางอีสานนะครับเนาะแต่ว่าคนเหนืออย่างเฮาผมอย่างผมเนี่ยครับเนาะ หันเปิ้นกินแล้วก็ใครอยากกินครับวันนี้ก็เลยลองมาเนี่ยเนาะครับเนาะก็ต้องขอสุมาอภัยนะครับพี่น้องอานะครับเนาะตีบกินนะครับหรือว่าพี่น้องอาที่ว่ามันบัดใจเมนูอาหารเหนือนะครับเนาะมันเป็นอย่างนะครับเนาะผสมผสานกันได้นะครับเนาะแต่ว่าน้ำจิ้มของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใจเป็นน้ำพริกลาบเหนือบ้านเฮานี่แหละครับ ที่ผมจะเอาคนในมาซอยไว้ก่อนนะครับติดยังไงเลยครับสะใจดี ส่วนจิ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะซอยไว้สักน้อยแล้วก็ตอนเขากินเขาก็ซอยเพิ่มเห็นสักน้อยก็ได้นะครับเนาะกินไปตัวซอยไปตัวครับ จิ้นก็มาซอยไปตัวครับ อือนี่ฮะ น้ำลายไหลละขนาดยังไม่ได้เงี้ยน้ำจิ้มกันเถอะนะครับเนาะ <laughs> น้ำจิ้มพริกลาบสูตรอย่างมากินแรงนะครับเริ่มจากเอาขี้เพี้ยมาต้มให้สุกนะครับเนาะ สิ่งที่จะเนี้ยคือน้ำจิ้มของเขาแตกต่างจากอีสานนะครับ วันนี้เขาจะใจเป็นน้ำพริกลาบครับน้ำพริกลาบเมืองมันเขานะครับเนาะวันนี้ผมใจเป็นน้ำพริกลาบสำเร็จรูปครับ น้ำพริกลาบแม่ผัวบายคู่ไม้เนาะครับเนาะนี่ฮะ เก็บได้เหมือนครับพี่น้องเอาอาร์ตต่างภาคต่างถิ่น หาซื้อไว้ติดบ้านติดครัวได้นะครับเนาะ เป็นแผงเป็นแผงอีใจง่ายครับวันนี้ผมจะใจสักสองซองนะ หรือว่าล้อมพอก่อนนะครับเนาะเอาสักซองก่อนนะครับเนาะ หอมขนาดหอมมะแขวนหอม เครื่องเทศบ้านเฮาครับสุดยอด ปรุงเพิ่มก็มีอย่างนะครับชูรสตามชอบเนาะ น้ำปลานิดหน่อยนะฮะ ดีสำเร็จรูปครับเพิ่มความขมนะครับเนาะเอาขมๆครับขมๆเผ็ดๆตรงเน็ตแต่เนอะ คนไปจิ้มไปเขาก่อนนะครับเนาะ เหมาะครับ ขมแล้วก็ผมว่า ซองเดียวอยู่เลยครับเผ็ดซ่าใจขนาดครับเหมาะ อ้ายสุดยอด ต้นหอมหอมป้อมผักไผ่หอมดวนนะครับเอามาซอยใส่ตัวนะครับเนาะซอยหยาบๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องซอยใส่นักเนอะ เดี๋ยวน้ำจิ้มเขามันจะแห้งลงไปนะครับเนาะ หอมแดงเห็นสักน้อยครับ นี่เพิ่ม หวานดีนะครับเนาะผมว่า ซอยเรียบร้อยก็ใส่ลงไป นี่เรียบร้อยนะฮะ เสร็จพิธีครับ ใส่เขียงลงไปตัวครับเดี๋ยวเราจะซอยกินนะครับเนาะ ใส่เพี้ยกล่อมได้เอาขวางนะครับ จีดังสั่วสั่วหอมสอดหอมสอดอยู่นี่ครับนี่ พอดโดพี่น้องอ่ะอย่างคือเนอดู <laughs> กินเป็นถาดเลยครับ น้ำจิ้มขี้เพี้ยของเขาก็ ตึงขมตึงเผ็ดนะครับเนาะหอมเครื่องเทศเหนือขนาดนะครับน้ำพริก แม่ผัวไว้คู่ไม้นะครับเนาะ จักเข้าลงเห็ดสักโบกครับน้ำสมุนไพรเนาะ อ่า สุดยอดครับไอ้ นี่ฮะ ใส่เพี้ย ใส่เพี้ยจีกับน้ำจิ้มพริกลาบของเขามา อืม สุดยอด มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มจุจิ้นควายกับน้ำจิ้มพริกลาบเหนือพริกลาบแม่ผัวบายคู่ไม้กับผมครับ อยากเข้าขนาดอะมา ขออนุญาตนี่กินกับข้าวนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะกุ้ยน้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มนี่เด็ดแต่ครับกินกับข้าวบดายังล้ำเลยอ่ะนี่ผมอู้แต่นะฮะ อืม แล้วก็ใส่เพียจีครับ สุดยอด มันจะคล้ายๆครับ ซาจิ้นนะครับเนาะแต่ว่า เวลาเขากินกับเจ้าหมูหลายๆนะฮะ กินไปจิบไปครับ ซอยไว้นะครับเนาะ ซอยตินใหญ่ๆนะฮะ มันจะต่างกันตรงที่เขาซอยตินใหญ่ๆนี่แหละครับดูนี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับ น้ำจิ้มนี่ไล่ครับ เต็มกันไปนะฮะ ตับสดๆครับผม สุดจัดเลยครับ อืมหวานจัก ครับลูกโดดแห่งสักหน่อยนะครับเนาะ อืม สุดยอดครับสุดยอดแล้วแต่เหมาะ อืม น้ำจิ้มมันไล่ครับ ผมจำลำเพชรเหมาะหอม เน็ตแต่ครับพี่น้องอาเมนูนี่ กินครับเจ้ามูหลายๆนะครับเนาะกินไปเป๊กไปนะครับสุดยอด ลองเอาไปเนี้ยเอาไปทำเอาไปทานกันได้นะครับ สุดยอดแล้วครับ น้ำจิ้มพริกลาบสูตรนี้นะครับเนาะเหมาะ อืม แล้วก็ผมขออนุญาตฝากเลยครับ ผลิตภัณฑ์น้ำพริกลาบแม่ผัวใบคุ้มใหม่นะครับเนาะ พี่น้องอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างภาคนะครับ เสาะหาน้ำพริกลาบที่เก็บได้เหมือนๆนะครับเนาะนี่ผมแนะนำเลยครับ มันเป็นน้ำพริกลาบแบบแห้งๆนะครับเนาะ แห้งๆแต่เข้มข้นครับหอมเหมาะเก็บได้เหมือนครับผม เดี๋ยวผมจะลงลิงก์สั่งซื้อ ไว้ใต้คลิปนะครับเนาะ กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook และ YouTube ช่องเอาหยังมากินแลงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ